สวัสดีครับแม่ปุ๊กสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับแม่ปุ๊ก
ค่ะแม่ปุ๊ก
ดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดี
แม่ปุ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันดีฝันแม่นครับผมมาเอาตัวเลขนะแม่ปุ๊กเนาะครับผมมื้อนี้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับต้องบ่พลาดครับพ่อเทือง
แม่นมานี่ต้องได้แม่ปุ๊กเมื่อนำ
ครับ
<laughs> ได้ได้เมื่อนำปลาเจ้าใส่รถเมื่อนำเนาะได้ความฝันแม่ปุ๊กไปนำครับผมเอาตัวเลขเด็ดๆจากแม่ปุ๊กไปนำไปฝากพี่ต่อน้องเพิ่นว่าเพิ่นมีความฝันล่ะครับผมเขาเรื่องเลยเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะว่าจังไดก็แม่ปุ๊กฝันว่าจังไดก็
ครับ ครับ ครับผม
ฝันนี่ฝันบ่ยาวเนาะจ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝัน ก็ถือว่าเป็นฝันดีอยู่ซึ่งบ่เคยฝันนั่นนะ
ครับ
ย่างเข้าไปในบ้านนี่ล่ะ เขาว่ามาซื้อเลขเด้อ ก็ไปซื้อ เจ้าของก็ไปซื้อ
คนเขาเอิ้นแม่ปุ๊กไปซื้อเลข
จ้า แม่เลขว่ามาซื้อเลขว่าซั้น
อืม
เลขตัวใดล่ะนี่ว่าซั้น เขาได้มา อั่น พระอาจารย์มาบอกว่าซั้น เลขตัวใดก็เลยว่า เพิ่นเลยว่านี่มาเบิ่งเอา ก็ซื้อนำเขา
อืม
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ซื้อห้าสิบบาทกดว่าเมื่อคืน
อืม
บัดนี้ก็ซื้อแล้วก็ย่างออกไป เขาละเอิ้นนำก้น เจ้าถูกเลขเขาว่าถูกเบิดสามตัวมาเอาเงินเขาดีใจขนาดเจ้าของ
เอา
ครับ
นั่น
<laughs> เขาก็ซื้อถูกเลยโอ้ย
แม่น เขาเจ้าว่าเจ้าถูกเลขแล้วเด้อว่าซั้นมาเอาเงินว่าซั้น
อื
ครับ
ม
ดีใจว่าคันเป็นเรื่องจริงคือสิดีใจนะ รู้เมื่อขึ้นมายังเสียดายอยู่
ครับ
เนี่ยสามตัวเนาะมันบ่ได้ถูกง่ายเดะเนาะ
จ้า โอ๊ย บ่ถูกง่ายง่าย
อื ม
ฝันคุเทื่อก็บ่เคยว่าฝันถูกเลข มีแต่ฝันว่าซื้อ
อืม
กับได้ยินคนบอกแค่นั้น
อืมเป็นคนมาบอกแต่ว่าอันนี้เขาควักเลย
แต่นี่เขาควักเอิ้นไปซื้อเลข
<laughs> มีหนำซ้ำออกมาก็ว่าถูกเลขเลย
บัดนี้ย่างกลับเมือเขาว่าอย่าฟ้าวไป เขาว่าเจ้าถูกเลขว่าซั้น
อืม
แต่ว่าฉันซื้อห้าสิบบาทเดะล่ะ
ห้าสิบบาทก็ดีใจมันก็ส่ำนี่ล่ะ
ในความฝันนั่น
อืมว่าสิไปกล้าซื้อหลายก็ซื้อส่ำนี่ล่ะพอได้ฟังแล้วก็ถูกสามตัวก็ได้บ่น้อยเดะเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
อืม
พอได้ลุ้นเป็นแนวทางครับ
นี่ล่ะเที่ยวนั้นแม่ปลูกไข่จั่งซี้ล่ะ ที่ฝันน่ะมันออกสิบห้านั่น เขามาบอกน่ะ
อืม
นี่ก็ฝันไข้คือกัน
อืมเป็นบ่สำบายนะครับผมท่านผู้ชม
<coughs> ไข้หวัด
ก็ บ่ว่ากันเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดามันอากาศมันเปลี่ยนแปลงดู๋ช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับผมกลางคืนมาหนาวหนาวกลางวันมาร้อนว่าซั้น
ครับ
แต่ฝันยังดีใจถูกเลขเมื่อคืนนี่ซื้อห้าสิบบาทจ้ะ
นี่ อืม ฝันประมาณนี้
นี่ล่ะฝันสั้นสั้นจั่งซี้ล่ะบ่ค่อยได้นอน
อืม อืม ครับผม
มันไอหลาย
อ๋อครับผม
อืม
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนาะครับเนาะ
จ้า
อากาศมันเด้ช่วงนี้อากาศ
สองตัวเหรอครับแม่ปุ๊ก
ก็สิห้าสิบบ่จักแหล้วเนาะ คงซื้อหนึ่งห้าเจ็ดน่ะ
โอ
ซื้อห้าสิบ้บาท
อืม ซื้อห้าสิบบาท
<coughs> จ้า
ครับ ๆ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 
หนึ่งห้าเจ็ดที่เขาบอกเอิ้นไปซื้อแล้วก็ว่าถูก
เขาเอิ้นไปซื้อน่ะหนึ่งห้าเจ็ด ซื้อจักบาท ซื้อห้าสิบบาท
อืม
บาดทีนี้เขาก็เอิ้นใส่อีก บาดนี้ย่างออกเมือแล้ว เจ้าถูกเลขเขาว่า
อืม
หาจักถูกจักบาทเขาบ่บอก แต่เจ้าของนั่นซื้อห้าสิบบาทในความ
ครับ
ครับ
ฝันน่ะ
เขาเอิ้นมาเอาแต่เงินว่าถูกเลข
ครับ
จ้าเขา เขาเอิ้นบอกแต่ว่าเจ้าถูกแล้วเขาว่า
อืม อืม
ครับ
เป็นคนเก่าน่ะบ่คนที่บอกเอิ้นให้เราไปซื้อน่ะบ่
บ่ บ่ โอ้ ผู้บอกไปเอาเงินน่ะบ่ แม่น ผู้นั้นล่ะ
อืม คนเดียวกันกับผู้เอิ้นไปซื้อ
จ้า
อืม
ซื้อแล้วก็ย่างกลับมาเขาเลยเอิ้นผู้ ผู้ซื้อนำเขานั่นล่ะ
ครับผม
เขาเอิ้นบอกว่าเจ้าถูกเลขแล้วเด้อ เขาว่ามาเอาเงินเขาว่า
อืม
ผู้หญิง
อืม เอาเนาะครับผมก็สิประมาณนี้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเที่ยงครับ
ก็เพิ่นก็ธรรมดาครับก็ความฝันก็คือว่าล่ะครับบ่ได้เว้ายาวดอกครับกันนอกจากว่าจะคุยกันในถามสารทุกข์สุขดิบไปเนาะแต่ว่านี่เราอยากได้แต่ตัวเลขเราก็เอาซ้ำนี่ล่ะครับผมท่านผู้ชมเอาจ่อๆจั่นๆจัดไปเลยครับผมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมอ่ะให้แม่ผู้คนยกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่ครับผม
ครับ ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของแม่ปุกครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดครับเลขสองตัวนี่เป็นห้าศูนย์ห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ให้ตัดเลนเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ย่านเพิ่งไปไสครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ